ขนมปังหน้ากุ้ง
อันนี้
รู้
นี่ครับฟูมาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับน่ากินมากนะฮะ
แต่ทุกคนก็ทำนะแป้งบ้านเราที่เอามากิน
ไม่เป็นไร นี่นี่ให้ดูอันนี้เขาเอาขึ้นมา เดี๋ยวก่อนจะไปดู
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับจะพาทุกคนนะครับมาดูเป็นร้านของทอดนะครับมีหลายอย่างมากๆนะครับมีเป็นกล้วยทอดนะครับผม กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ โอ้โห
กบทอดก็มี
กบทอดก็มีนะครับร้านนี้เป็นร้านเจ้าดังเลยนะครับที่กรุงพนมเปญนะครับนะครับเป็น กุ้งชุบแป้งทอดนะครับอันนี้เป็น ขนมปังหน้ากุ้งนะครับอันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
ยาวปะ
อันนี้เป็นมันนะครับนี่อันยาวๆน่าจะเป็นเป็นกล้วยนะ นี่ครับ
อันนี้ที่บ้านพัดลมไม่มี
นะคะโซสไดโอ้โหร้านนี้สุดยอดโซสได สุดยอดมากครับร้านใหญ่มากนะครับทุกคน นี่ครับ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาทำยังไงให้เป็น กล้วยแผ่นบางๆยาวๆนะครับเขาน่าจะมีวิธีทำนะครับ ทีนี้เขากำลังเตรียมปอกกล้วยนะฮะ เราจะนำไปชุบแป้งเพื่อที่เพื่อที่จะเอาไปทอดนะครับ ร้านใหญ่มาก นี่เขาจะมาตีแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทับให้มันแบนอ๋อแบบนี้นะฮะทุกคน
หนึ่งลูกเลยเหรอพี่ยาว
ใช่ฮะหนึ่งลูกเลยครับแบบนี้นะครับ
อ๋อกล้วยมากล้วยอะไรอะคะพี่เอ๋อ
อ่า
น้ำว้า
เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ
เอามาตีแล้วก็เอามาทุบทุบทุบให้แบนๆเนาะพี่ยาวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
แบบนี้โอ้
ภาษากัมพูชาตอนน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านะครับ
บองบอกว่ากล้วยน้ำว้า
ภาษาภาษากัมพูชา
ก็เรียกกล้วยน้ำว้า กล้วยใหญ่เนาะ กล้วยกล้วยบองใหญ่ไหม ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่ใหญ่บองบอกว่าโอเคประมาณนี้แหละ <laughs>
บองเขิน นี่เรามาดูกล้วยนะคะกล้วยทอดแบบกัมพูชาเขาขายกันแบบหนึ่งลูกหนึ่งลูกเลยเนาะพี่ยาวเนาะ
ครับ ใช่ฮะคือแบบ ลูกใหญ่ๆแบบเป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะเวลาทอดเสร็จมาจะชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
อืม
อันนี้เขาน่าจะเตรียมแป้งนะตัวนี้เลยนะครับตัวที่เด็ดเขานะ
อ๋อนี่คือแป้ง เป็นสูตรลับ
สูตรลับนะครับ
เท่าไหร่พูดอะไรนะ เอ่อ มวยออมา
เออ ពីរពាន់ សងផាន់
อ๋อสองพัน
ชิ้นละสองพัน
หนึ่งชิ้นคือสองพันนะคะทุกคนก็ประมาณ
นะครับ สองพันสองพันเรียวนะ
สิบแปดบาท
ประมาณสิบแปดบาทเนาะ
หรือตีง่ายๆคือยี่สิบบาท
อ่า ก็ตีง่ายๆเป็นชิ้นละสิบบาท
เรียวละสิบบาท
เอ้ย
ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบบาท
ชิ้นละยี่สิบบาทนะครับเรียวละสิบบาท
sorry
นี่
น่าเรามาขายผักเนี่ย ขาวแป้งกันอยู่นะ
เขาตีแป้งให้ เข้ากันก่อนนะครับแล้วก็จะนำเป็น
น้ำตาลเขาเยอะ
กล้วยที่เขาตีมาเมื่อกี้นะครับเอามาลงในตัวแป้งตัวนี้นะฮะ
อบนะคะ อบก็มี ขนมปังหน้ากุ้ง
แล้ว
อันนี้คือกล้วยทอดแต่เรามาดูนี่ก่อน เอากล้วย
อ่าเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับมาดูเป็นกุ้งทอดแพก่อนนะครับเป็นสูตรของ กัมพูชานะครับผมนี่นะฮะแพใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน
ก็วางลงไป
นี่ครับ
ก็ลงไปในน้ำตาล ใช่ ใบใบลิ้นอะไรนะ กินกินกันแล้ว เอออะไรนะอะไรกากานะ
นี่ครับ ดูทัพพีพอดีเลยนะครับทัพพีใหญ่มากนะฮะ ก็จะได้หนึ่งแพพอดีนะครับ
มาใส่แบบ
นี่นะครับเวลาทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลิ้นฟ้าใช่คุณพี่เหมือนใบลิ้นฟ้า สอนได้เยอะนะเฮ้ยเฮียเขามองแล้วน่ะเฮียเขามองแล้ว
นี่ครับอันนี้เป็น กุ้งนะครับเป็นกุ้งฝอยนะครับทุกคนนี่
ฟูมาก น่ากินมากใช่คุณพี่แล้วก็ฟูมากเลย เห็นในคลิปที่ปักหลักเขาจะโรยแป้ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืม
โรยให้ฟู
โอ้แล้วมันก็จะฟู น่ากิน หกสิบนาทีนะคะก็จะได้นะคะทุกคนทุกคน ฟูมาก เราส่งน้องไม่ได้เลยนะ ใช้วิถีชีวิตแบบนี้นะเนาะก็ อย่าดราม่ากันเลยนะคะ อันนี้พี่โอจะไปแยกไหนเนี่ย
พี่ว่าจะเปิดตรงป้อมไม่น่าแยกนี้
นี่ขายเนาะ ถุงละสี่สิบบาท
ทอดมัน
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 นี่ ใช้เวลาทอดนานไหม ประมาณสิบ
ไข่ดาว
สิบนาทีเนาะ
เอ่อเจ็ดนาที
เจ็ดนาที
หกเจ็ดหกเจ็ดนาที
หกเจ็ดนาทีนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีนะครับ
แล้วเราก็ทอด
ไปเออไป
ด้านหลังนะครับที่ผมพาไปดูก็จะเป็นกุ้งทอดแพนะครับ
ไปงานมันมอยชนะ
เสียดายวันนี้เรามาช้านิดนึงนะครับกบทอดเขาทอดไปหมดแล้วนะครับคงจะไม่ได้เห็นกบทอดนะครับแต่ว่าก็ยังมีวางขายอยู่นะครับตอนนี้
เอา
ในระหว่างที่เขาทอดมันนะครับเขาก็จะเตรียมกล้วยนะครับเพื่อที่จะ
เน็ตมึงก็จะทำอะไรมากเวอร์
ทอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับให้
เริ่มเริ่มทอดกล้วยมาแล้วครับ
แล้วแทนที่จะมาช่วยกูก่อน
กล้วยเขาแบน
วันละ
บางยาวแล้วก็ฟูนะครับ
สามพันลูก นะ กี่หวีคำนวณเอานะก็ก็ โอเค
เพลงเพลง
อ๋อพอเอากล้วยออกจาก จากหวีทุกคนก็เอามาทุบนะคะ ให้แบแบแบนแบน แล้วก็เอาใส่เหรอทุบทีละลูกเหรอ
นี่นะครับเขาจะทำให้
ทำทีละใบ
แบนๆนะเขาจะเอามาทุบนะครับแล้วก็จะเอาลง กับแป้งนะนี่ทำแบบนี้เลยนะครับ
กด อืม วันหนึ่งใช้กี่ลูก
ครับ
วันหนึ่งใช้กล้วยกี่ลูก
เอ่อ
สะ
ประมาณ
สาม
สามสามสิบเลยครับ
สามสิบพัน
สามสิบ
เฮ้ย สามพันสามสิบ
สามพัน
สามพัน
สามสิบพันก็สามหมื่นหายเนาะ
สามพันลูก
สามพันลูกนะคะ
<laughs> โอ้วันละสามพันลูกเลยนะครับทุกคน นี่ ก็คำนวณเอานะครับ ประมาณวันละกี่หวีนะฮะ
ที่วันละสามพันลูก ลูกละยี่สิบบาท
คำนวณเอานะ
สามสอง
อ่ะก็คำนวณเอานะครับ
โอ้
เท่าไหร่ พยักหน้า
เฉพาะกล้วยทอดนะ
หก
สามพัน
หมื่น หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท โอ้อาชีพนี้นะครับน่าไปทำที่ประเทศไทย
กล้วยมานะคะแล้วก็เอามาทุบนะคะ ทุบครั้งที่หนึ่งนะคะ ใส่เอ่อพลาสติกเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ จะหั่นทำไม
แล้วก็ทุบ
ทุบเอา
แล้วก็ แล้วก็ใช้เอ่อไม้นะคะ
เร็วด้วย
ทับลงไปอีกทีหนึ่ง
แล้วก็กดนี่ไง
อืม
พูดขึ้นมา
หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบนๆแบบนี้นะครับปุ๊บ
บอกแล้ว
นี่ผมหายสงสัยแล้วนะครับ ว่าทำไม กล้วยทอดที่นี่จะแผ่น บางยาวนะครับเขาทำแบบนี้นะครับ
เห็นกล้องนะคะละเมิดสิทธิ์คนอื่นก็คือกล้องที่
เอ้าเห็น
ปักหลักนะคะ
เห็นเหรอ
ส่วนด้านนี้ก็คือพี่
ตะลอนครับผม
ตะลอนนะคะ จะหัวทองทอง
เราอุตส่าห์
ปักหลักจะพุงยุยยุยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนเราอุตส่าห์เอาหลบ ข้างกบแล้ว
ไม่เป็นไรเราถ่ายพร้อมกันนะคนอาจจะติดกล้องกันบ้างนะคะ
อ่ะเขาก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นเดี๋ยวเรารอดูเขาเอาลงกระทะนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งสิคะพี่ปักหลัก
ตอนนี้เขา
นอกจากกล้วยแล้ว
น้องก็กำลังจะเอา
พี่ยาวพี่เอกหนูสงสัยว่านี่คืออะไร
มันทอดขึ้นนะครับ
อ่า
เข้าไปโบ
แก๊ป
เจ็ดหน่วย
อบอบ
อบอบ
อ๋อ อันนี้คือกบ
จะพูดภาษากัมพูชาแต่นึกไม่ออก
กบทอดก็มีทุกคน
กบทอด
อันนี้ก็ทอดเป็นตัวเลยเหรอพี่
ใช่ทอดทั้งตัว
นี่อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
โหแล้วทางด้านนี้ค่ะพี่เอก
อันนี้จะเป็น อ่า
ขนมปังหน้ากุ้ง
หน้ากุ้งตัวนี้อร่อยมาก
โอ้ขนมปังหน้ากุ้งทุกคนค่ะ แล้วก็มีเอ่อมันทอดด้วยที่กำลังเอ่อเอาขึ้นจากกระทะนะคะ อ่าน้องบอกลงป้ายลงป้าย
ลงไปลงไป
แต่แต่ที่แต่ที่แอบเห็นมานะแป้งก็ใส่ไข่ด้วย
ปุ๊บนี่เขาจะเอาลง น้ำมันแบบนี้นะครับ
อ๋อ แป้งใส่ไข่ด้วย
ใช่ แอบไปเห็นมานี่เขาไม่รู้นะฟังเราไม่รู้เรื่อง
รู้น้องฟังไทยได้น้องเรียนเอ่อเรียนอะไรสถาบันไทยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ย
ตอนนี้นะคะกล้วยเขาจะเอาลงใส่เอ่อแผ่นเหล็กแบนๆนะ ตักเขาเรียกตักน้ำแป้งเนาะ
ใช่ตักน้ำแป้งเหมือนเหมือนอ่าเป็นพิมพ์ตัก
อืม ตักน้ำแป้งพร้อมกล้วยลงไปนะคะ
แล้วแล้วสังเกตไหมเขาจะคำนวณมาแบบว่าขนาดพอดีกล้วยเขาเลยนะ
เออที่เขาทุบเนาะ
ใช่
กระทะหนึ่งลงไปกี่ลูก ตอนนี้นะคะ เริ่มสุกไป เอ่อประมาณนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาจะมีกรรมวิธีนะคะ ให้กล้วยมันฟู อันนี้เป็นเคล็ดลับเหรอช่างน้อง
อ๋อตัวนี้นะครับเขาจะทำให้
เป็นเคล็ดลับใช่ไหม
แป้งฟูนะครับกล้วยมันฟูขึ้นมานะครับ
ให้กล้วยมันฟูใช่ไหม
จะเป็นแป้งตัวนี้นะฮะ
เออ เขาก็จะเอาแป้งไปโรยเนาะพี่เอกเนาะ
อ่า พอไปโรยโรยเสร็จปุ๊บมันก็จะฟูขึ้นมา
โรยที่กล้วยเนาะแต่ละอันแต่ละอันนะคะ
นะครับ อ่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายไก่ทอดลองดู
เออ ขายไก่ทอดก็ทำได้เนาะเอาไปโรยที่ไก่
ใช่ นะครับลองลองดูลองเทคนิคนี้ไปไปไปใช้ดู ร้านนี้ไฮโซสุดเยอะนะครับผม
นี่นะครับเป็นเทคนิคนะครับผมที่ทำให้
ใช่มีแต่รถหรูๆมาจอด
กล้วยนะครับฟูนะครับนี่ก็จะนำแป้งลงไปอีกครั้งที่สองนะฮะตัวนี้นะ
อันนี้เป็นร่องที่สองที่เขาเอา เอาแป้งมาโรย ต้องน้ำมันตั้งไปก่อนยังไง
ใหญ่มาก
Big size
กล้วยบองใหญ่เนาะ ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่
เออ
นี่นะครับเป็นเทคนิคที่ทำให้
มัดใหญ่ด้วย
แล้วโรยแป้งให้เป็นกากๆรอบนึงอ่ะพี่
แป้งฟูนะครับ
เห็นแล้วมันก็ยิ่งยิ่งฟูใหญ่ขึ้นไปอีกนะ
ใช่แล้วดูพี่เอก ลูกค้าคือมาไม่ได้หยุดเลยอ่ะซื้อกันเรื่อยๆเข้ากันเรื่อยๆเลย ทอดกันไม่ทันคุณพ่อคือมีหน้าที่ ทอดกุ้งแพอย่างเดียวเลยทั้งวัน
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนนะฮะ
อันนี้ได้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ได้แล้วนะคะทุกคน
อ๋อ
นี่ครับฟูมาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับน่ากินมากนะฮะ
เขาจะโอ้ย
ลูกค้าเข้าตลอดนะครับทุกคนนะฮะที่ผมเห็นนะครับมีแบบ รถหรูๆนะครับผมโอ้โหแบบเรียกได้ว่า
ใครอยากลองทำตามที่เมืองไทยก็ลองทำตามได้นะพี่เนาะ
สุดยอดนะครับ
ด้วยนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ กรุงพนมเปญนะครับผมประเทศกัมพูชานะครับนี่เบอร์โทรร้านนะครับเบอร์นี้นะร้านเขาเปิดขายทุกวันนะครับเวลาเริ่มเวลาเจ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับอยู่
ก็เอากาบ
ซอยนี่นะฮะ street N หนึ่งศูนย์ศูนย์สามนะครับผมขายทุกวันนะเวลาเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผม อ่ะก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ